ตายหนึ่ง
คิดเห็นมั้ยน่ะ
ไม่ตาย เฮีย
อันนี้ใครวิ่งเนี่ย ไหวป่ะจ๊ะ
แตก
อ๋อ
ข้างหน้าฟกลิฟ
ปอดปะวะ
มันนอนมันนอนมันนอน
ตายหนึ่ง
คนนี่หว่า
ตายตายปะ
ตายหนึ่ง
เอ๊ะ
นี่ไง
นี่ไง Y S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  สวยพี่ชาย LCL
ตายปะ
ตายปะตายปะตายปะไม่แน่ใจ
ไม่ตายไม่ตาย
ยัง
MTX เอง
อุ้ยไอ้เหี้ยมีคนยิงผม ไอ้ที่ระวัง มีไกลยิงผมมาผมเล่นไม่ได้
โมซินด้วยนะถอย ในคลิปนี้มาอยู่กับรวมช็อตห้อง 300,000K กันนั่นเองนะเพื่อนๆแต่ละ raid เนี่ยเป็นคลิปที่คิดเนี่ยเก็บไว้ในเครื่องนะแต่ว่าไม่ได้มาตัดลงสักทีนะก็เลยรวบรวมมาตัดให้ดูในคลิปนี้ทีเดียวเลยละกันนะในวันนี้จะมีทั้ง map คลังแสง map นอตรีในโหมด 300,000K นะครับแล้วก็ map ฟาร์ม 300,000K นั่นเองนะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะตกใจนะว่า map ฟาร์ม 300,000K เนี่ยมันไม่มีไม่ใช่เหรอพี่ซีซั่นนี้แต่ว่าคลิปเนี่ยไปเจอคลิปหนึ่งมานั่นเองนะคลิปเก็บไว้นานและไม่ได้ไปตัดลงสักทีนะเป็นคลิปตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเลยนะเพื่อนๆตั้งแต่ยังมีห้อง 300,000K ยังใน map ฟาร์มอยู่นั่นเองนะพี่ก็เลยมาตัดลงในคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูให้หายคิดถึงห้องฟาร์ม 300,000K กันนั่นเองนะเพื่อ warm รอซีซั่นหน้านั่นเองนะเพื่อนๆ dev เนี่ยประกาศออกมาแล้วนะว่า map ฟาร์มในโหมด 300,000K เนี่ยกลับมาแล้วแน่นอนนะในซีซั่นหน้านี้นะครับก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะครับมาตัดให้เพื่อนๆดูให้หายคิดถึงกันสักหน่อยละกันนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะว่าตัวเกมเนี่ยอัปเดตซีซั่น2กันวันไหนนะครับทางเกมเนี่ยได้ประกาศอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าซีซั่น2เนี่ยจะอัปเดตในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับและยังมีระบบต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆใครที่อยากอัปเดตข่าวสารข้อมูลก่อนใครเนี่ยคิดมีกลุ่มที่คิดจัดทำขึ้นเองด้วยนะเพื่อนๆคิดเป็นคนอัปเดตข่าวสารจากทาง dev มาเองเลยนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกลุ่มเนี่ยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับส่วนปืนที่คิดหยิบมาเล่นในวันนี้นะครับก็ไม่ได้เจาะจงเป็นปืนใดปืนหนึ่งนะเพื่อนๆแต่ปืนที่คิดหยิบมาเล่นในวันนี้เนี่ยคิดจะทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับและก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาใน raid เนี่ยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟ 4 ช่อง 6 ช่องอยู่แล้วก็ขอแนะนำ Richmanshop No 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกมราคาถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด 24 ชั่วโมง เติมบนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งต่อไป เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และใน Line เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richmanshop ต้องจัดละ มาอยู่กันใน raid แรกครับ มากับ map นอริทในโหมด 300,000K กันก่อนเลยครับ raid นี้มากับปืน MDR คู่ใจครับเพื่อนๆ และตี้คิดเนี่ยเกิดใกล้โรงแรมนอริทเลยครับ ก็เลยกะว่าจะวิ่งไปเล่นกันที่โรงแรมนอริทเลยครับ
โซโล่ด้วยใช่ปะ
เออโซโล่
พรุ่งนี้ทีวีโซโล่
เริ่ม7 โมงเจอกัน
เอาเลยครับไปไหวไปก่อนเลย ทำงานตัดคลิปดีกว่า
มาก่อนเลย
ไม่เห็นหัวไหวๆเห็นแต่หัวด้วยนะ
อืม
โอ้เฮีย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 บอส
รับทราบพี่
โอ้ยิง บอสมาอยู่อะไรตรงนี้วะ
เฮ้ย เดี๋ยว FBTU มียิงตึกบี มีคนเจ็บ
ตึกบีมีคนเจ็บ ขาดำ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งอาคารบีหน้าเคาน์เตอร์อะ
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ
เซฟฟรีมาถึงที่โรงแรมแล้วเนี่ยมีตี้อื่นมาถึงก่อนครับตี้คิดก็เลยกระจายกำลังกันเล่นครับและที่แน่ๆแล้วเนี่ยมีศัตรูเปิดเซฟฟรีด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ
มีศพตรงชั้น3
ไงพี่ต้น
ใครยิงบอท ใครยิงบอท
บนหัวเลยเนี่ยสองตัว
ผมจะยิงไว้หนึ่ง บอทป่ะต้นตรงพี่ไม่แน่ใจ
โอ้โหเฮียไม่ตาย F2000 แม่งโดดลงมาเอาเลยอะ
โอเคเป็นคนเจอละ
ตายหนึ่ง
แม่งไล่ผม ระวังนะอาจารย์ มันอยู่ทางเชื่อมทางเดินอะชั้น2
ตอนนี้เราเสียสหายในทีมไป1คนครับและที่เราก็จัดการศัตรูไป1คนด้วยครับ
คิดเห็นมั้ยน่ะ
ไม่ตาย เฮีย
ไอ้ตัวนึง
แม่เหมือนจะเจอตุ๊กแกครับเพื่อนๆแต่คิดยิงไปไม่รู้ตายหรือเปล่านะครับคิดเดาว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ใช้ M24 นะครับเพื่อนๆไม่รู้ตายไหมวะ
จะยิงตรงไหนไป
นี่เลยอยู่เสาแถวๆเนี้ย
โอ้โหโคตรไกล
ปีนเลยอ่ะ
ปีนยิงเลย
ปีนยิงเลยในตัว M24 ตัวนั้น นี่ก่อนดี90ยืมเล่นก่อน
มีคนตายที่จานยิงไปคนหนึ่ง
พอเดินมาดูตัวที่คิดยิงไว้เนี่ยเป็น P90 ตัวที่จัดการเพื่อนในทีมไปนั่นเองครับและเป็น P90 กระสุน5ซะด้วยนะเพื่อนๆเดินกลับมาดูเซตมันอีกทีเนี่ยเป็นเซต5กันเลยครับ หน้าทางยาวคานบีครับ
ว่านี้มันเป็นตี้บำบัด
อันนี้ใครวิ่งเนี่ย ไหวป่ะจ๊ะ
แตก
อ๋อ ตรงไหนมาอ๋ออาจารย์อยู่ข้างบนชั้น3
ใช่มันอยู่ในห้องเซฟ อ่ะพี่ต้นชื่อหนึ่งพี่ ไอ้เหี้ยที่แปลกๆปะ มี4ช่อง ไม่หรอก
เฮ้ย ได้ลุ้นอยู่ อ๋อสะพาย เออเหมือนไอตัวที่จะมายิงผมอะ
เกือบเจอหนูท่อ MP5 กระสุนดำๆรูดขาแตกครับเพื่อนๆแต่ก็ยังดีครับที่สวดมันแตกไปครับและเจ้าหนูตัวนี้เนี่ยมีของดีในกระเป๋ามาให้อีกนิดหน่อยครับและคิดในดำ3ส่วนเลยครับเพื่อนๆรีบผ่ารักษาตัวเองด่วนเลยครับ
เดี๋ยวผมเดินขึ้นบันไดไปช่วยนะ บอดปะ
คน
โอเคผมมาละ ยังคิดอยู่ในห้องเลย
ผมอยู่ในห้องเซต มันอยู่นี่เลยมุมนี้มุมนี้ ตายหน้าห้อง แหม่แล้วหูคิดเนี่ยฟังไม่ผิดครับมันมีอีกตัวหนึ่งจริงด้วยครับและพี่ชายเนี่ยเดินมาเข้าเป้าคิดเลยนะครับช็อตนี้เนี่ยคิดตั้งชื่อให้เลยครับช็อตเข้าตากรรมการนั่นเองครับ
ขาวอะขา
น้อยกว่าครึ่ง
โอ้โหตรงนี้
เล็บขายแล้ว
เนี่ยเช็คเลยไหม
ได้ครับได้
ต้อง reset ต้องอะไรไหม หมดอะไร
ตันนะเข้าห้อง
ไป
อินที
เช็คซ้ายผมออกซ้าย
เอลิชาร์ดอะอินทีมแล้ว
อือฮึ
น่าหมดแล้วมั้งสองตีอันนี้น่าจะ
ไม่น่าจะเหลืออีกไอตัวที่มาทีหลังอะ
ทีม
ไอตัวกลางสนามเนี่ย น่าสงสัยชิบหายเลยตายหรือเปล่า
M24 อะ
เออผมเคาะหัวไปนิดนึงอ่ะ 05นะที่ผมเคาะไป ตัวเพียบตรงนี้
บอส
บอทเต็ม
M24 ว่ะ อาคารบรีดหายใจไม่ออก ชื่อนี้พี่ต้นไป
อ่ะ
หมวกหกเลยนั่นนี่อ่ะ พากันเดินเคลียร์ในตึกนะครับก็เจอเจ้า M24 ที่เราตามหาแล้วครับเพื่อนๆที่คิดก็เลยกลับมารู้ตัวที่ยิงไว้กันครับพี่ชายที่คิดยิงเข้าตากรรมการไปเนี่ยใช้ปืน T03 กระสุน5เลยครับเพื่อนๆมากับเซต5เลยครับจัดว่าแซบครับและพี่ชายเขายังมีปืน For Boss แถมมาอีกด้วยนะเพื่อนๆและยังมีของในกระเป๋าอีกนะครับตามนั้นเลยฮะแซบๆคัดของกันเสร็จนะครับก็กะว่าจะไปจ่ายออก dog tag เพื่อ re-raid กันเลยครับ คนเนี่ย
ใช่คน
110อ่ะ เอาละ ตรงไหนแกส้มอ๋อ
เต็นท์ผมเต็นท์ผมเต็นท์ผม เห็นผมวิ่งปะตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าตายหรือผมยิงเข้าหัวไป
ได้ยินเสียงตายได้ยินเสียงตาย
วิ่ง
ในเต็นท์เลยใช่ปะ
นอกเต็นท์นอกเต็นท์นอกเต็นท์มันอยู่หลังเต็นท์ อ้าวไอ้กูไขห้องนี้อะไรนี่เอ้ยมึงอย่าเพิ่งไขไอ้สัส ตายปะข้างเต็นท์อะ มันอยู่ข้างเต็นท์ใช่ หันหลังนั่นแหละ
ตายตายตาย
ตายโอเค แล้วกูไขห้องที่อะไรเนี่ย มี ห้องอะไรวะ
หนูเลยอ่ะ926
เดี๋ยวเลย926เหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
เจ๋วเลยทีนี้
เอามาวางไว้ให้ในเต็นท์นะเต็นท์นี้เต็นท์ม้าเขียว
โอเคครับ thank you ครับ นี่60 นัดกูให้มึงคน
แหมเหมือนจะเจอหนูตัวสุดท้ายครับเพื่อนๆและเป็นหนูกระเป๋าใหญ่ซะด้วยนะครับมากับปืน M110 ครับตัวนี้คุณแกงส้มยิงได้ครับคิดก็เลยหยิบ M110 กับกระเป๋าใหญ่เนี่ยมาวางไว้ในเต็นท์ในที่ปลอดภัยให้เพื่อนในทีมนั่นเองครับ เกาะ5ด้วยนะ และพอคัดของเสร็จเนี่ยก็จ่ายออก dog tag เพื่อ re-raid กันเลยครับ โค้งโค้ง
แล้ว
โค้งโค้ง
แซมแล้วเขาซุ่มอยู่นานเลย
มาอยู่กันใน raid ที่ 2 ครับ มาอยู่กันใน map ฟาร์มในโหมด 300k กันบ้างครับเพื่อนๆมากับปืน VSS ครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่า
ตัวยิงบอดตรงประตูแดงให้ตัวนึงครับใครก็ได้
raid นี้เนี่ยเป็นคลิปจากซีซั่นที่แล้วครับ ปืน VSS เนี่ยมันยังใช้ได้ดีอยู่ครับเพื่อนๆ แต่ในซีซั่นนี้เนี่ยคิดไม่แนะนำละครับ เกิดกันที่หลัง Grand Trade Center นะครับเราไปลุยด้านในกันครับ วิ่งมาดูกันด้านในนะครับก็ทางสะดวกนะเพื่อนๆ ก็พากันไขเซฟ loot ของกันไปนะครับ
พี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครบหลังให้ครบหลังให้ครบหลังให้
ไม่พี่เก็บไปเลยไงเพื่อพี่พายอีกมันเหลือพาหนึ่งพี่อะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ใช้แล้วแหละ
เซตห้าอยู่หน้าสุสาน
ตอนนี้ตี้คิดเนี่ยเจอศัตรูแล้วครับ มันรอดักปาดตี้พวกคิดหน้า Grand Trade เลยครับเพื่อนๆ ตี้คิดก็เลยกระจายกำลังกันเล่นครับ เพื่อจะได้มีมุมยิงหลายมุมนั่นเองครับ
ฟังเสียง
แดงใช่ไหม
ตรงนั้นแหละใช่ใช่ใช่
อ่า
ตัวผมเน็ตเลย
ผมล็อกให้อยู่
ตรงนี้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 จานตรงนี้ mark แดงใหม่ คนละ mark แดง
โอเค
เมื่อกี้ mark ประตู main อันนี้มันอยู่ประตูแตก เยี่ย อุ้ยโอ้โหอยู่หน้าประตูใหญ่
บอท
ฮะ หน้าประตูใหญ่อะนะ
ไม่ใช่ ไอ้หน้า ไอ้ผมเห็นแล้วหมวกเขียว เออยิงไม่ได้ มันเข้าไปแล้วพี่
ตาย
ไป
หมวกเขียวตายเหลือตัวไกลกลางถนนนะ
อืม
หาอยู่ เฮ้ยเข้ามาแล้วพี่ เจ็บมาก
ที่ไหนที่ไหน
ข้างหน้าฟกลิฟต์
บอดเปล่าวะ
มันนอน
ตายหนึ่ง
คนนี่หว่า
ตายปะ
ตายหนึ่ง
นี่ผมนึกว่าบอด
โหมันไม่ตาย โขน
หมวกคนหมวกเขียวหมวกเขียว
ทีแรก
MDR
ที่แรกนึกว่าบอดเลยไม่กล้ายิง
เคตายสาม ไอตัวที่ยิงผมไม่ใช่มันไม่รู้ใช่เสียงปืนนี้เปล่าวะไม่น่าใช่นะ
ขออนุญาตแซบก่อนเด้อ
ไม่กล้า ไม่กล้าแซบว่ะ
เน็ตโค้งๆมาดิเอา ชื่อนี้
แซบเลยผมล็อกให้อยู่
เผื่อใครอยากเช็ค จัดการตี้แรกมาได้ไม่มีปัญหาครับยิงกันไปคนละตัวครับเพื่อนๆตัวที่คิดยิงได้เนี่ยเป็นเซต5มากับปืน MDR กระสุน A1 ครับพอคัดของเสร็จแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ
เจอแล้วอยู่
ยิงให้ยิงให้
ป้อมปืนตัวหนึ่ง
ปืนตัวหนึ่งแซบ
อ่ะมันไปแล้วอ่ะ
โอเคเห็นหลังไวๆใช่ไหม
เห็นเว็บเว็บ เออใช่เห็นมองไวๆ
<laughs>
นั่นไหนเห็นไหมยังอยู่
คนใจ ออกวะไม่ใจออก
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
โอ้ยไปซัดบอดนู่นแล้วบ้านเขียวแล้ว นู่นไปไฟกับตีฝั่งโน้นบ้านเขียว แตกหนึ่ง
ที่ต้นคอหน่อย
เอาป่ะ อันนี้ซัดบอดบอดบนสะพานจะขึ้นสะพาน
อะไรนะ
ยิงบอดบนสะพานผมจะขึ้นสะพาน
หมดแล้วหมดแล้ว เดินเคลียร์ในโมเตลนะครับศัตรูเนี่ยก็ loot ไปจนเกลี้ยงแล้วครับเพื่อนๆไปแล้ววิ่งตามหลังศัตรูไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
เทอร์โมนี่หรือเปล่านะ
มาแน่แม่จ๋ากระเป๋าเลยมา
เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยว
โอ้โห
นี่ไงถอยมาถอยมา
ขึ้นห้องก่อน
ถอยมาเรารับ จนมุมตึก
โอ้โอ้โห
โดนไล่ยิงใช่ปะ
มันใช่มันเอาผมละ ลาก่อนทุกท่าน
ถอยกลับมาได้ปะ
มีสโมปะ
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้มันต้องฮิวอ่ะต้องฮิวเพราะแดงทั้งตัวเลย
ไม่ลาไม่ลา ดูให้อยู่
เน็ตข้ามไปได้เหรอ
แก๊สเบี่ยงให้แก๊สเบี่ยงให้
มันอยู่ช่วงไหนมันอยู่ช่วงไหน
ป้อมข้างบนเลย
กลับมาเออสวย
นี่
รอ
ผมไม่เห็นว่าพี่เอโทษทีโทษทีโทษที
ไกลเลยไกลเลย
อ๋อมันเดินตัด
เนี่ยมันยิงผมจากตรงนี้ไปตรงผม mark เลย
อือหือ
ปิงแดงเลย ปิงแดงเลยมันยิงผมอ่ะ
เจ็บเจ็บโดนเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
พี่ต้นเห็นกี่ตัว
ไม่ตายได้ไงไอ้สัตว์
แป๊บนึง
นอนอยู่กับพื้นนอนอยู่กับพื้น มึงไม่ตายได้ไงไอ้สัตว์
ตาย ตายตายหนึ่งอาจจะมีอีก
นัดแรกยิงเต็มหัวไม่ตายงงเลย
พี่ต้นมือสไนของทีมเนี่ยจัดการศัตรูไปได้1คนแล้วครับเพื่อนๆส่วนที่เหลือเนี่ยพักรักษาตัวเสร็จนะครับก็ไปวิ่งเคลียร์กันต่อเลยครับ
ผมเน็ตซ้ายนะเผื่อมี
บ้านเขียวมีอีกแน่เลย ผมเน็ตบ้านกองฟางนะหน้าเราอะ
อืม เนี่ยเลยเนี่ยเลย ขวามีเสียงเดิน
ผมเดิน
แม็กลองเน็ตนะ บ้านของฟาง
เช็คซ้าย
หน้าต่างบ้านเขียวไม่เห็น
เช็คชื่อ AYXX อ่ะ
นี่ไง
นี่ไง YSSSS สวยพี่ชาย
ตายปะ
ตายปะตายปะตายปะไม่แน่ใจ
ไม่ตายไม่ตาย MPX เอง
ของฟางพี่ขวาขวาขวาพี่แกง
อยู่หลังกล้อง
ดีดีดี ตายตายตาย
ตายตายตาย
ไม่ใช่หรอกอุ้ย
เฮ้ย
บอดหลังบอดหลัง นี่นะ
ไม่ตายกูเอ้ย
หวยออกไม่เท่าไหร่วิ่งมาจะไปช่วยบอทยิงขากูวิ่งต่อไม่ได้
โอ้โหเป็นเซต6เลยนะเว้ยแบบอวกาศเลยอะ
เรียบร้อยครับเราเสียคุณซ่าแนกไปครับเพื่อนๆแต่ก็ยังดีครับจัดการศัตรูตัวสุดท้ายมันมาได้ครับและเป็นเซต6อวกาศซะด้วยนะเพื่อนๆมากับปืน MPX และ M110 แต่งเต็มเลยครับบอกเลยว่าตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยโคตรแซ่บเลยครับเพื่อนๆและข้างๆเนี่ยยังมีศพฟรีอีกด้วยนะครับบอกเลยว่าตัวบรรจงเต็มบรรทัดฮะและก็ไม่ลืมที่จะกู้ของให้ซ่าแน็กเหมือนเดิมครับ raid นี้เวลาจะหมดแล้วครับเพื่อนๆตี้คิดก็เลยตัดสินใจวิ่งกลับไปเพื่อจ่ายออก re-raid กันครับ
ตื่นเต้น
เออ
ไป
มาอยู่กันใน raid ที่ 3 ครับ raid นี้มาอยู่กันใน map คลังแสงกันบ้างครับมากับปืน H416 ปืน meta นั่นเองครับ raid นี้ตี้คิดเกิดปั๊มครับหน้าที่คิดก็เหมือนเดิมครับตั้งด่านรอศัตรูนั่นเองครับผมรู้มากในรู้มากอีกทีนึง
เลยไปรู้มากไม่รู้มากเลยเอาเลยผมเอาเต็ม
ยังไม่เจอ
เฮ้ยกูดิให้กูเหอะ
โอเคโอเคโอเค
เอายิงแล้วดิ
ยิงแล้วเต้นถึงเต็นท์หมอแล้ว
อันโตดอนมู สวย1 นาทีสับไวเชีย เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ เยอะเกิน อยู่ตรงเตละเตเล็กเตเล็กเตเล็ก เจ็บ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 
ปั๊มยา
นี่ล่ะ มึงดูถูกมันเหรอหลัง
คนละตัวพี่โดนตั้งด่าน
<laughs>
อ้าว
ตรงไหนอะ
ตั้งด่านข้างหน้าเลย
แม่น้องรังเนี่ยเหมือนจะรีบกลับล็อบบี้นะครับล่วงหน้าไปแตกก่อนใครเพื่อนเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับน้องรังเนี่ยมาเซตเล็กครับมากับปืน MP5 รูดขาเท่านั้นครับน้องรังบอกว่าพุ่มด้านหน้าสับโรงนอนเนี่ยงูเพียบเลยครับเพื่อนๆไปดูเหตุการณ์กันครับ
ตัวนี้เองยิงล้มตรงไหนนะหลัง
รถขวาเลยพี่รถหน้าสับเลย เอออะไร
เยี่ยมไม่ได้
เอาเต็นท์หมอก่อนปะ
รถคันนั้นแหละ
เดี๋ยวหมอก็ได้
แล้วก็ในป่าหน้าพี่อ่ะมีสามตัว
ออกข้างหน้าละ
เอามาหากูแล้ว วิเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยมีคนยิงผม ไอ้ที่ระวัง มีไกลยิงผมมาผมเล่นไม่ได้
มีโมซินด้วยนะถอย เขาโดดมีโมซินด้วย
ใช่ผมโดนยิง
เขาโดดพี่แกงส้มมานอน
วีเอสอยู่
ไอเวเดเวเดอยู่ในป่า
วีเอสอยู่เหมือนจะอยู่ตรงนี้วีเอสเนี่ยตรงที่หลังตายอะ
ระวังมีเขาโดดด้วยนะเขาโดดโมซิน ยิงล้มไปตัวนึง
เฮ้ย โมกเหรอ เฮ้ยฟูสโมกว่ะ
กูโทกชุบ ใครอยู่ใกล้เน็ตใส่สโมกให้หน่อย
เนี่ย
แกงส้มมันวิ่งมาซ้าย
ตาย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 
สวย
รับทราบ
ไอตัวชุบขึ้นมาตายแล้ว
เดี๋ยวเห็นโมซินแล้วเดี๋ยวเอาโมซินก่อน
ไอตัวที่จานยิงล้มอ่ะตายละ
ผมต้องวัดเลย
รับทราบครับ เหลือวิดเอส ตาย
ตาย
เอโมเซนตาย
เหลือวิดเอส
เหลือวีเอสใช่
เฮ้ยโมซินยังอยู่
เฮ้ยยังมีอีก
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหนอันนี้ผมไม่เห็นว่ะ
และพุ่มหน้าสาบโรงนอนเนี่ยงูเยอะจริงๆซะด้วยนะครับและเป็นงู VSS ซะด้วยนะเพื่อนๆถ้าขืนทะเลอะทะล่าเข้าไปเนี่ยโดนฉกแตกไม่รู้ตัวกันเลยครับและมันยังมีโมซินอยู่บนเขาโดดอีกด้วยนะเพื่อนๆตี้คิดก็เลยตัดสินใจวิ่งเคลียร์ด้านบนเขาโดดกันก่อนดีกว่าครับ ได้
อยู่ข้างล่าง ข้างบนไม่มี แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงย่าแก๊กหนึ่ง
หันไป
ไอ้เหี้ยมาหิวน้ำเลยตอนนี้เนี่ยเอ๊ะมาหมดแรงเลยตอนนี้เนี่ย ผมว่าชิดซ้ายว่ะจาน
เน็ตไป
กำลังตะโขบให้อยู่ ไม่เห็นผมมองไม่เห็น
เนี่ยโมซินเจอแล้วนะเนี่ย โดน SVD ไป มันเหลือตัวหนึ่ง
เก็บมาเลยเก็บมาเลยเก็บมาเลยตอนนั้นเก็บมา
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอา
อยู่ไหนอะ
ใต้เนินเลยใต้เนินโดดเลย
76เจอละ อยู่นี่ อยู่ฝั่งแกงส้มอ่ะ
ตาย
หมด
ตาย
ตายแล้ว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 
ไอ้เหี้ยเอ๊ะ
มันถือมันมี Mosin จริงๆด้วยเว้ยมันมี Mosin ตัวภายหลังไอ้เหี้ย หาไม่เจอ
ตีนี้เหมือนจะเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆคิดก็เลยหยิบของตัวด้านบนเขาโดดเนี่ยลงไปให้คุณแกงส้มด้านล่างเลยละกันครับ
อืม
กระเป๋าหลังคุณนะ
ครับผม
อ้าวนี่ก็เจ้าแกงส้มนะนี่นะ แสบๆแม่แล้วศัตรูตัวสุดท้ายเนี่ยคุณแกงส้มยิงได้ครับเพื่อนๆตอนแรกคิดว่าคิดยิงได้นะครับแม่น่าเสียดายครับ และพอมาดูตัวที่คิดยิงได้เนี่ยเป็นงู VSS จริงๆครับเพื่อนๆได้มาถึง2ตัวกันเลยครับมากับเซต4เซต5ธรรมดานี่แหละครับเพื่อนๆแต่ก็จัดว่าแซบอยู่ครับคัดของเสร็จก็ไม่ลืมที่จะกู้ของให้เพื่อนๆในทีมเหมือนเดิมครับและคิดเนี่ยซื้อกุญแจประตูน้ำมาด้วยครับไหนๆ raid นี้ก็ไม่ได้เข้าด้านในแล้วครับเพื่อนๆไปเราไปขายรุ่นเซฟประตูน้ำกันสักหน่อยครับ320,000ไป
แก๊กแก๊ก เปิดเข้าไปแดงรออยู่เนี่ย
โอ้โหกระพริบหนึ่งช่อง
เฮ้ย
มา
อ๋อ
คุ้มไม่นิ่งอ่ะ
กระพริบหนึ่งช่องนี่กระพริบหนึ่งช่องนี่จะเป็นอะไรได้มั่งวะ
แหวน
ถ้าแบบ
แพงสุดอะคิวบิกพี่สีทองอะ
ถ้าแบบเอา เออต้องเป็นคิต้องเป็นคิวบิกกันนะถึงจะคุ้มนะ
รูบิกอะรูบิก
คิ้วคิ้ว
ตามนั้นเลยฮะเพื่อนๆเซฟประตูน้ำเนี่ยไม่เคยให้ของดีกับคิดเลยครับเพื่อนๆคนไหนเคยขายเซฟประตูน้ำแล้วได้ของดีกันบ้างครับคอมเมนต์มาบอกคิดหน่อยนะครับคิดอยากรู้ว่าเซฟนี้เนี่ยมันมีของแดงจริงไหมครับเพื่อนๆเสร็จธุระจากห้องเซฟก็ loot ของด้านนอกกันต่อครับได้ของดีมาอีกนิดหน่อยครับเพื่อนๆแล้วก็ลงใต้ดินเพื่อไปออก raid กันเลยครับสำหรับ map ฟาร์มห้อง 300,000K นะเพื่อนๆใครที่คิดถึงเนี่ยซีซั่นหน้าได้เล่นกันแล้วครับและเป็น map ฟาร์มที่ขยายใหญ่ขึ้นด้วยนะเพื่อนๆใครที่มี T7 ในคลังเยอะๆเนี่ยซีซั่นหน้าได้เล่นแน่นอนครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอัปเดตซีซั่น2เนี่ยมาวันที่10กรกฎาคมนี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ จีจี
อืม thank you ครับสำหรับของ